เหตุใดจวนราชครูจึงเป็นเช่นนี้
แยกกันตามหา
เอ๊ะ อ้าว รอข้าด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่รอเลยเว้ย
กังเอ๋อ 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 กังเอ๋อ
องค์รัชทายาทท่านเดินตามหาแม่นางกังเช่นนี้ เป็นเพราะยังต้องการให้แม่นางกังทำงานให้ท่านงั้นเหรอ สถานการณ์ในตอนนี้ องค์รัชทายาทพอใจเหรอ
ทุกสิ่งที่ข้าทำ เพื่อชาวเมืองเชียนเฉิงของข้า เกิดเป็นองค์รัชทายาท ข้าจะสนใจแต่เรื่อง สัมพันธ์ชายหญิงได้อย่างไร
เช่นนั้นองค์รัชทายาทเคยคิดบ้างหรือไม่ แม่นางกังไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชาวเมืองเชียนเฉิงของท่านเลย แต่ท่านกลับหลอกใช้นางครั้งแล้วครั้งเล่า
กังเอ๋อ เจ้าอยู่ที่ไหน
อย่าเพิ่งว่ากล่าวเขาเลยท่านเซียน ตามหาแม่นางกังสำคัญกว่า
ยังมีอีกแห่งหนึ่งที่ยังไม่ได้หา นี่คือราชครู
เจ้าปีศาจที่พรางกายเป็นมนุษย์ รีบมอบกังเอ๋อของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้
ราชครูเป็นปีศาจหรือนี่
ราชครูเป็นปีศาจหรือนี่
ปีศาจ
เหตุใดข้าจึงไม่เคยสัมผัสได้
มันเปลี่ยนพลังวิญญาณของมันให้กลายเป็นเนื้อหนัง ทำให้พลังวิญญาณลดลงไปมาก ดังนั้นท่านเลยสัมผัสไม่ได้
ข้าหนานเฟิงชื่อเสียงดีงามมาทั้งชีวิตแต่สุดท้ายรากฐานที่ข้าสร้างกลับถูกทำลาย ด้วยเงื้อมือของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พวกเจ้า มาได้เวลาพอดี
ตอนนี้เจ้าก็เป็นแค่ครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจพลังวิญญาณลดลงไปมากเจ้าเนี่ยนะต้องการกำจัดพวกเรา พูดมา กังเอ๋ออยู่ที่ไหนกันแน่
วางใจ นางยังมีชีวิตอยู่ข้าไม่ฆ่านางง่ายๆหรอก เด็กคนนี้บอกว่า สิงเอ๋อจากไปแล้วนับแต่นี้ นางจะเป็นบุตรสาวของข้าดูแลข้าจนแก่ตาย <laughs> มีชีวิตอยู่มานานแล้ว คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์จริงๆแล้วได้ยินแบบนี้ก็ซาบซึ้งเล็กน้อย ไหนเลยจะรู้ นางป้อนขนมให้ข้า ทำให้ข้าเผยตัวตนท่ามกลางผู้คน
หากเจ้าคิดจะทำตัวเป็นมนุษย์จริงๆ เหตุใดจึงทำกับบุตรสาวแท้ๆของตัวเองเช่นนี้ล่ะ บนศีรษะของหนานซิงมีไม้เลื้อยออกมา นั่นหมายความว่าพวกเจ้ามีสายเลือดเดียวกัน พวกเจ้าเป็นตระกูลไม้เหมือนกัน เจ้าอยู่กินกับมนุษย์แล้วให้กำเนิดหนานซิงที่เป็นมนุษย์ครึ่งปีศาจนางเลยเกิดมาไม่สมบูรณ์แต่มีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่คิดว่าเจ้าจะใช้พลังวิญญาณของบุตรสาวของตัวเองมาแสวงหาอำนาจแบบนี้
บังอาจ ข้าเป็นราชครูอยู่ใต้คนหนึ่งคนอยู่เหนือคนนับหมื่นจะยอมให้เจ้ากล่าวหาคนแก่อย่างข้าเช่นนี้ได้อย่างไร
แค่นี้ท่านก็รับไม่ได้แล้วเหรอเพราะความกระหายในอำนาจของท่าน ทำให้พลังวิญญาณหนานซิงค่อยๆหายไป ค่อยๆกลายเป็นไม้ สุดท้าย ก็เหลือเพียงหัว กิ่งไม้พวกนั้น ยังมีไม้เลื้อยที่เลื้อยบนเตียงอีก ล้วนแต่เป็นซากศพของนางต่อให้นางเหลือเพียงเศษเสี้ยววิญญาณ นางก็คงไม่ต้องการชี้ตัวว่าท่านคือฆาตกรที่แท้จริง
แล้วไหลจะหุบปากเดี๋ยวนี้
ที่แท้เป็นท่านที่ทำร้ายสิงเอ๋อ
อย่า
เฮ้ย เพราะเหตุใด
นางสามารถช่วยข้าทำนายอนาคตได้ช่วยส่งเสริมสารลับของข้าได้ช่วยข้าสร้างผลงานได้ แต่เป็นเกียรติอันสูงสุดของนางแล้ว ข้าเป็นมนุษย์ ข้าเป็นราชครูผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ วันนี้ใครก็อย่าฝันว่าจะได้ออกไปจากหอบูชา เฮ้ย
สิงเอ๋อ ท่านเซียน สิงเอ๋อ สิงเอ๋อ สิงเอ๋อ
กังเอ๋อ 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 ขาของเจ้า
ใช้ไฟจากหม้อชิงติงมาหลอมขาทั้งสองจะทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ข้าช่วยท่านเอง
อ๋อ
ท่านเซียน
กังเอ๋อ กังเอ๋อ
ทั่ว ป่า
พวกเจ้าอย่าหวังว่าจะรอดออกไปได้
ทำไมท่านถึงทำกับกังเอ๋อของข้าเช่นนี้
นางยังเป็นบุตรสาวของข้ามิใช่หรืออย่างไรแต่บุตรสาวของข้าไม่มีขานี่นางบอกว่าจะแต่งให้เจ้า ข้าก็มอบชุดแต่งงานของสิงเอ๋อให้แก่นางเจ้าดูสิข้าเอ็นดูนางเพียงใด เพื่อให้นางเหมือนกับสิงเอ๋อ ข้าถึงกับใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ของหม้อชิงติงละลายขาของนาง
ทั่วป่า ทั่วป่า
กังเอ๋อ กังเอ๋อ
ทั่วป่า
เจ้าฆ่าล้างคนเผ่าข้าเจ้าฆ่าคนรักของข้า ข้าจะต้อง เผาเจ้าให้เป็นเถ้าถ่านสังเวยแก่ดวงวิญญาณ
เมืองเฉียนเฉิงเผ่ามังกร
ทั่วป่า ท่านฟื้นสิ ทั่วป่าท่านฟื้นสิ ท่านรีบฟื้นสิ ท่านฟื้นสิ ฟื้นขึ้นมาสิ ท่านฟื้นสิ ท่านเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าจะให้ข้าเป็นชายาของท่านนะ
กังเอ๋อ ไม่เป็นไร ข้าทำให้เจ้าตกใจแล้ว ในอดีต ข้ามักนึกว่าคนที่ข้ารัก มีแค่ชาวเมืองเชียนเฉิง มีแค่ชาติบ้านเมือง เพียงได้ข้ามผ่านช่วงเวลานี้เท่านั้น ข้าจึงได้รู้ว่า คนที่ข้ารักคือเจ้า ข้ายังอยากให้เจ้าเป็นชายาของข้า เจ้ารู้หรือไม่ ข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ เป็นเรื่องที่ในชีวิตนี้ ข้ามีความสุขที่สุด